สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องพายเมษาแม่พลอยนะคะ ของเล่นชิ้นแรกมาถึงแล้วนะคะ ฟุตบอลขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยังเหลือตุ๊กตาล้มลุก <laughs> ยังไม่ถึง อ่ะ ไม่ให้งอนก็ได้ โอ้โอ้โอ้มาฟ้องไม่ได้ พี่แป้งไม่ให้ ไปแล้ว พี่พลอยอย่า <laughs> พี่พลอย
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีนะคะ มันไม่เป็น เอ้า จะเตะบอลหรือจะถีบลูก
เมษาเอามาเล่นทางนี้สิ
กัด นาน อืม เขามีไว้ให้เตะ เมษามีไว้ให้กัด อ่ะ เตะ อะไร มันทำไมขึ้นหัวได้ เอาไปแล้ว <laughs> นอนกกไข่ <laughs> กกไว้ พี่พี่แป้งแย่งแล้ว
ร้อย
พี่พลอยถอย
ไม่ต้องกลัวมันหรอกร้อย
พลอย พี่พลอย
เราจะนั่งจัดจัดการเอง มามามา มามามาเร็วมา มา มาเร็ว
เอามาเล่นทางนี้นี่เมษา
มา
อือ
ต้องสู้เพียงแค่วันนี้หน่อยอย่าให้กัดนะ
ลูกบอลมีไว้ให้เตะ เมษามีไว้ให้กัด เดี๋ยวไปหามุมสวยๆก่อน
เอาไปนี่เดี๋ยวตีมือแม่หรอก ตีเลยตีแรง ตีถ้าหนูไม่ตีเดี๋ยวมัน มันจะตีหนูนะ ตีไม่เป็นไรหรอก
อืม นี่ อยากให้พี่อยู่อย่างนี้แหละตัวเองแรงเยอะมากอยากให้พี่เขาเล่นด้วยอ่ะขี่ กอดไว้ โอ้หัวแตกแล้วมั้งนั้น อืม อืม อะไรนะ ฮะ
เอามาเอามาเอาเอา
อะไรนะ โอ้ยหน้าพี่แป้งอืมเกือบ เอา เอานาง <laughs> เอานางเต้าไปไงท้อง
ตีตีแม่นะ เออ เออ
เอาฟุตบอลหายไปทางไหนฟุตบอลหายไปทางไหน เอา
โอ้ย โอ้ยตีตีเลย
เขาไม่ได้เป็นอะไรเขาเล่นห่วงจังเวลาเนี้ย เวลาหลุดออกไปกับลูกร้องเท่าไหร่ก็ไม่สนใจ เอา เอา เอาเอาเดี๋ยว แป้งถ้าบึ้มลงไปทางแป้งแล้วทำไง
เอาฟุตบอลไปไกล
ไปแล้วพี่แป้งเอาไปแล้ว โอ้ยเริ่มอีกแล้วยังตื้อตื้อตื้ออีกแล้ว พี่พลอยอย่าเล่นทราย นะคะ คนป่วยเล่นกับน้อง เออ อุ้ย <laughs> แม่พลอย ดิเตะโดนหน้าพี่แป้งเลยแม่พลอยเตะ อุ้ย รองเท้าหลุด เอา เวียนหัวอ่ะพี่พลอยอย่าเหยียบพี่พลอยพี่พลอยอย่าเหยียบ เตะได้แต่อย่าเหยียบ ไม้โอ้โอ้โอ้แผลแผล
เมษา
วิ่งหาได้เรื่องเลย แผลเปิดอีกแล้ว หนังขาดเลยไม่ต้องมาหาแม่เลยโกรธแล้ว ไปเลย โกรธแล้วเหยียบเขาเจ็บ อะไรเดี๋ยว แป๊บนึง อืม ต้องถือไม้ไว้ด้วย กลัวเมษาโดดใส่ ไปแล้ว ชอบอยู่แต่มุมนั้นแหละ อ่ะ อ่ะดูดัก ตีดัก ตีดักสิ อืม เสียงกัดบอลดังตึ้มตึ้มตึ้ม
ให้เวลาไม่เกินสองวัน ดูสิ
อะ สองวัน จะถึงสองวันไหมอ่ะ พ่อบอกบอลลูกนี้ให้เวลาสองวัน
ไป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 อัดแรงๆเลยไป
ไป อืม
อันนี้มันชอบคนที่เตะสู้
อืม นอนแล้ว แผลเปิดเลย เหยียบแผลเก่า
ไปแล้วไปทางใจไปใจ
เวลาเดินลงน้ำสิ ไปให้น้ำช้างอ่ะ ชอบชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ เอา เออ ไง เป็นไง เออ ว้ายไปแล้ว ว้ายบอลหาย ดู นี่ค่ะ ไม่สบายแล้วไม่ค่อยกินข้าวผอมลงไปเยอะเลย
อ่านเลยไปอ่านเลย
ไทหัว จะมาหาแม่เนาะ เห็นไหมว่าแม่มีอะไร อืม นอนทับไว้ อืม คาบแล้ว กัดแล้ว กัดได้แล้ว ต้อง กัดแล้ว อืม
ไปอัดเลยไปอัดเลย
อ้วนอ้วนเอาอ้วน
เขาไปอัดเขายิ่งชอบเลย
อ้วน ฮะ
เขาไปอัดเขาเขายิ่งชอบเลย
อ้วนชอบเล่นแรงๆอืม ดูเอา เอา
อ่ะ
พี่บอยพี่ฝนลูก เอา ไปแล้ว ไปแล้ว
ไป ไปเล่นกับ
อืม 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 เอา เอาเอา เอา ทำไงจะทานฟุตบอลเออ ไม่เอาฟุตบอลแล้วเอาพี่ก็ได้ เออ เออเออ เออเอาเตะเออจะเตะเตะบ้างเอาเตะโอ้ โอ้
เหนื่อย
อ้วน ไปไกลเลยอ้วนต้องมาใกล้ใกล้ทีไรได้เรื่องทุกที พี่พลอยอย่า อยู่เฉย เดี๋ยว เสียงลงเลยเตรียมแม่เตรียมเหยียบ เอ้ยชน อือ อือ เอา เตะผ่านแม่ไป
วางตรงนั้นตรงนั้นมันมี
ระวังโดนหินนะลูก เดี๋ยวอืม ก้อนหินลูกก้อนหิน
เอาออกมาไปเล่นไกลๆไป
ก้อนหิน
ไปเล่นไกลๆไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หิน ไปแล้ว นู่น
เอา
เตะเตะ อือ โอ้ไม่เตะ เป็นพี่พลอย เอาบอลอยู่โน่น วิ่งตามพี่เฉยเลย พี่มันเหนื่อยแล้วเอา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 เออเออเอาเมาฟุตบอล เอาเมาฟุตบอลเออ อืม เอาบอลหาย เอาไปได้ยังไงนะบอลหายเอาตังอย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ โดนเฟียบนะ เฟียบเลยนะ เล่นด้วยทีไรเจ็บตัวทุกครั้ง อะไรอะไรกับแม่
อย่าหยุดอย่าหยุด
อะไรกับแม่ อะไรกับแม่ อืม เออ ดูนะคะก็ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่อ๋อ ของเล่นน้องเมษายังเหลือตุ๊กตาล้มลุกที่ น้องเมษายังไม่เคยเล่นได้ สั่งซื้อไปแล้วนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะมาวันไหน โอ้ ไม่ยอม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องช้างทุกช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ